โดนครับ โดน ใสสวย ปลาเกลือ เม่นแคะสีดำ ลงคอครับ ใช้ปลาเกลือ สุดยอดครับกบยางนะเจนจะไม่กล้านะครับฝากไว้ด้วยนะครับรุ่นเม่นแคะสีดำครับ สุดยอดครับ